วันนี้เป็นวันศุกร์ที่ ยี่สิบสอง มีนาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เมื่อวานตอนเย็น หลวงพ่อได้ออกไปเยี่ยมเยียนผู้เจ็บป่วย พระ น้องนุ่ง <coughs> ของหลวงพ่ออยู่ในละแวก ไปก็ไม่เจอองค์หนึ่ง ท่านไป โรงพยาบาลทางกรุงเทพ <coughs> ก็เจออีกองค์หนึ่ง ที่ท่านจะไป รักษาอยู่ที่ขอนแก่น <coughs> ก็ได้พบท่านไปเยี่ยมป่วยนะ พอกลับมาทราบข่าวว่า หลวงปู่ ที่เป็นตัวแทนของหลวงปู่บุญมี ที่นาคูนที่ท่านรักพอหลวงปู่บุญมีย้ายไปยโสธร ท่านก็ให้หลวงปู่เนี่ยหลวงตาเนี่ยนะ อายุมากแล้วอายุเกือบจะเก้าสิบ อยู่เป็นหลักเสาหลักให้กับบ้านนาคูน กับพระพระอีก ลูกๆหลานๆแต่เมื่อทราบข่าวเมื่อวันวานเนี่ยหลวงพ่อก็เพิ่งทราบนะ ท่านมรณภาพเมื่อวันพระ <coughs> วันพระ ที่ผ่านมานะ วันพระขึ้น สิบห้าค่ำ เดือน สี่เนี่ยที่ผ่านมาท่านมรณภาพวันพระ <coughs> วันนั้นวันนี้ ให้พวกครูบาทั้งหลายจัดเตรียม ผ้าขาวให้หลวงพ่อด้วยเดี๋ยวหลวงพ่อจะสั่ง พอไปช่วยในงานศพของท่านนะแต่หลวงพ่อวันนี้ เมื่อฉันจะหันเสร็จแล้วก็ใกล้ๆเที่ยงหลวงพ่อก็คงจะได้ไป ประชุม มูลนิธิ ดูแลสงฆ์อาพาธ โรงพยาบาลศูนย์อุดรโรงพยาบาลอุดร เพื่อจะได้ดูแลสงฆ์ แต่โรงแต่มูลนิธินี่ก็ตั้งมานานแล้วล่ะ สี่ห้าปีละมั้ง ห้าหกปีละมั้งสี่ห้าปีน่าจะได้ แต่ที่แรกก็ หลวงพ่อก็หมายมั่นปั้นมือว่า จะตั้งชื่อหลวงตาเพราะหลวงตาจากไปแล้วนะ หลวงตาจากไปแล้วแต่หลวงตายังอยู่เราก็ไม่กล้าที่จะทำอะไร พอหลวงตายังอยู่ถึงยังไงก็อยู่ในบุญ บารมีบุญหนักสักใหญ่ของท่านท่านก็ช่วยเหลืออยู่แล้วถึงจะตั้งหรือไปตั้งเป็นมูลนิธิ ก็หลวงตาก็ดูแลอยู่แล้วทั้งหมอทั้งพยาบาล เครื่องมือแพทย์ ให้กระทั่งตึกนะ แต่พ่อท่านจากไปแล้วเนี่ยเราก็ต่างคนต่างเฉยเมย ก็กระไรอยู่นะ <coughs> หลวงพ่อก็ได้มาปรึกษากันกับคณะผอ.สองสามท่านแล้วล่ะที่ท่าน ปรึกษากัน และก็คณะแพทย์อาจารย์หมอทั้งหลาย ก็เห็นพ้องต้องกันว่า เมื่อพระสงฆ์เข้ามาป่วยเจ็บไข้ได้ป่วยก็น่าจะ มีมูลนิธิรองรับ พระสงฆ์ที่เจ็บไข้ได้ป่วยเพราะเราทำกับโรงพยาบาลศรีนครินทร์ จังหวัดขอนแก่นมาแล้วก็ได้ผล เพราะว่า เมื่อพระสงฆ์เจ็บไข้ได้ป่วยก็ ภิกษุสามเณรชีเข้าไปรักษารักษาเราก็ได้อาศัยมูลนิธิ เป็นครั้งคราวเป็นบางครั้งนะ แต่ว่า ส่วนใหญ่ก็ สามสิบบาทนะ รักษาทุกโรคหรือว่าบัตรทอง อันนั้นก็เราได้ใช้แต่มันเกินกว่านั้น เราก็ได้ใช้จตุปัจจัยมูลนิธิเสริมเข้าไปเรียกว่ากระทันหัน เรียกว่ามีอุปสรรค นอกเหนือจากเงิน ทางรัฐบาลจะช่วยได้ เราก็เนี่ยเอามูลนิธิประชุมกันโดยคณะกรรมการมีมติ ออกมาให้ช่วยยังไง ใช้จ่ายยังไงก็มีกฎกติกากันอยู่แล้วในนั้นนะ แต่นี้เราก็ เมื่อหลวงตาจากไปแล้วเราก็เนี่ยหลวงพ่อน่าจะตั้งเป็นมูลนิธิเห็นด้วยกับคณะแพทย์นะ แต่ก็ให้คณะแพทย์เข้าไปติดต่อประสาน เพราะว่าการที่จะตั้งชื่อใครก็ตาม ก็ต้องได้รับอนุญาตนะแต่เมื่อท่านจากไปแล้วองค์ที่เราจะตั้งชื่อท่าน ก็ต้องเป็นผู้ที่อยู่ใกล้ชิด สายโลหิต หรือเป็นพี่ก็ตามเป็นน้องก็ตาม ถ้าไม่มีพี่น้องลูกหลาน หรือเป็นทายาทหรือนามสกุลนั้น ขออนุญาตซะก่อน เขาให้อนุญาตแล้วจึงค่อยตั้ง ชื่อของเขาเป็นมูลนิธิชื่อเป็นมูลนิธิได้ แต่ในเมื่อหลวงตาจากไปแล้วก็ เราก็ให้คณะ แพทย์เข้าไปติดต่อกับคุณแม่จันดี กับคุณแม่อะไร สองคนยังอยู่ที่เป็นลูกเป็นน้องสาวขององค์หลวงตา ท่านทั้งสองก็ให้เหตุผลว่าโอ้ให้ไม่ได้แล้วเราอายุแก่แล้ว ถ้าหากว่าเอาตั้งเป็นมูลนิธิก็ได้จะไป แผ่ไปขอขึ้นมาเดี๋ยวจะเสียกิตติศัพท์ชื่อเสียงของหลวงตา เราก็ไม่สามารถที่จะมองดูแลได้เพราะอายุมากแล้วไม่อนุญาตแต่ฉันก็ไม่อนุญาตนะ เพราะว่าฉันก็ไม่รู้ จะทำยังไงมันก็จริงอย่างท่านว่าท่านอายุมากแล้วจะทำ จะขออนุญาต แต่ก็ต้องจำเป็นต้องขออนุญาต แต่ไม่ไม่เมื่อไม่อนุญาตก็ต้องคือต้องว่าไม่อนุญาตมันก็ต้องจบ พวกแพทย์พวกหมอก็กลับมา พอกลับมาก็บอกว่า ท่านท่านไม่อนุญาต ตระกูลของท่านเพราะกลัวจะเสียหาย หลวงพ่อก็เลยบอกเอา ถ้าหากว่าเป็นลักษณะอย่างนั้นเราก็จะตั้งแต่งตั้งอยู่ประชุมกันอยู่แล้วเนี่ย ถ้าเราจะยกเลิกไปมันก็กระไร เอาหลวง เอาชื่อหลวงพ่อเนี่ยเป็นคัดตาทับไว้ก่อนได้ไหม คัดตาทับนะไม่ใช่ถาวรนะคัดตาทับไว้ก่อนนะ มูลนิธิพระอาจารย์อินทร์ถวายสันตุสโก เพื่อดูแลสงฆ์อาพาธโรงพยาบาล ศูนย์อุดรธานี เอาได้ไหม เขาก็ได้เออเอาได้ก็ลงมติกันเลย เป็นเอกฉันท์ ก็นั้นก็เลยตั้งชื่อเป็นมูลนิธิของหลวงพ่ออิน แต่พอต่อมาคุณยายก็ร่วงโรยไปตามอายุสังขาร แล้วก็ถามญาติผู้ใหญ่ขององค์หลวงตาเนี่ยเป็นหลานผู้ใหญ่ ก็ถามหลวงตาเป็นหลานหลายรุ่นหลายหลายผู้ใหญ่เออไปง่าย หลวงพ่อระบุชื่อเลยก็ได้ทิศสงครามนั่นแหละไปง่ายสงคราม หลวงพ่อจะเอาชื่อของหลวงตามาใส่ มูลนิธิเนี่ยเห็นด้วยไหมโอ้เห็นด้วยเอาเลยท่านอาจารย์ ที่มันจะเสียหายอะไรเกิดขึ้นเราก็ดูดูเห็นเห็นอยู่ ใครจะออกนอกลู่นอกทางเราก็เห็นอยู่เอาเลย เพื่อดูแลครูบาอาจารย์ก็ดีแล้วอืมนะ เราก็คิดอย่างนั้นแหละเพราะว่าจังหวัดอุดรละแวกนี้ก็ เราก็ต้องพึ่งพาบารมีบุญบารมีขององค์หลวงตา ทั้งให้ธรรมะโดยทางการสงเคราะห์อนุเคราะห์มากมาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งธรรมะเนี่ยแหละที่ท่านให้ อยู่ในจิตในใจของ ศิษยานุศิษย์ทางฝ่ายพระสงฆ์เป็นส่วนมากแล้วก็ให้ศรัทธาญาติโยม เพราะนั้นเวลาเจ็บไข้ได้ป่วยก็คงควรจะ เป็นมูลนิธิของหลวงตาจึงจะถูกนะ เเพราะนั้นเอาหลวงพ่อจะเอาออกจากชื่อหลวงพ่อแล้วนะเอาหลวงตาเข้ามาแทนแล้วนะ ก็เลยตั้งชื่อว่ามูลนิธิหลวงตามหาบัวยนะสัมปันโน เพื่อดูแลสงฆ์อาพาธโรงพยาบาลศูนย์อุดรธานี ในวันนี้แหละจะได้ไปเปลี่ยนชื่อนี้แต่หลวงพ่อก็เปลี่ยนแล้วล่ะถาม เปลี่ยนแล้วยังเปลี่ยนแล้วนะ วันนี้ก็ไปรับทราบในที่ประชุมทั่วหน้ากัน นี่แหละอันนี้ก็คือมูลนิธิ เพื่อดูแลสงฆ์แต่ตามที่จริงมูลนิธินี้มีปัจจัยมากไหมก็มีอยู่ เพอเพอมีแต่ นี่แหละ คงจะประมาณสักยี่สิบกว่าล้านนะรวมๆกันแล้วนะก็มากพอสมควรอยู่ แต่ก็ยังเบบี้นะยังเป็นเบบี้จะไปกินต้นไม่ได้นะ ใครพอได้ยินเสียงหลวงพ่อบอกว่าเออมันมีอยู่มูลนิธิเนี่ย ไปกินต้นไม่ได้ถ้ากินดอก คิดดูสิดอกมันเท่าไหร่ ดอกไม่กี่พันนะเดือนหนึ่งเงิน ยี่สิบกว่าล้านนะ มันไม่พอหรอกแต่มูลนิธิ เมื่อหออภิบาลสงฆ์หลวงปู่มั่นอันนั้นพอนะพอถูไถตัวนั้นนะ ร้อยเก้าสิบกว่าล้าน เราซื้อพันธบัตรคณะกรรมการของเขามูลนิธิซื้อพันธบัตร แล้วก็ดอกผลพันธบัตร ดอก ร้อยละสามบาท ปีหนึ่งออกสองครั้ง ก็ได้เงินมาจนนั้นแหละ เลี้ยงดูแลพระสงฆ์ ปีนี้ก็รู้สึกว่าเบาลงไปพอสมควร แต่ก็พอไม่ไม่เพียงพอแต่ก็รู้สึกว่าแบ่งเบาไปได้มาก ที่ดูแลพระสงฆ์อาพาธ หมดไปสามล้านกว่าปีนี้เกือบสี่ล้านนะ ปีสองพันห้าร้อยหกสิบ เอ็ดนะที่ผ่านมา หกสิบเอ็ดนะปีนี้มันหกสิบสองไง มันคือทาบครึ่งทาบเกลียวกันระหว่างหกสิบเอ็ดกับหกสิบสองนะ กันว่าหกสิบบวกสิบเอ็ดก็แล้วกันนะ ปีสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ดเนี่ยใช้ประมาณสามล้านกว่านะ แต่พอหกสิบสองเนี่ยแหละก็ปีประชุมอีกเดือนมีนาปีหน้านะ ก็คงจะรู้ได้ว่า ใช้จ่ายเท่าไหร่ แต่ไปปีหกสิบเนี่ยใช้ประมาณสี่ล้านกว่า แต่ปีห้าสิบเก้าเนี่ยปีนั้นใช้มากตัวนะ ใช้เงินทั้งสิบกว่าล้าน กรรมการมือเติบ พอมาชี้แจงท่านั้น น้ำตาหลังน้ำตาไหลมันใช้มากเกินไป พวกหมูทั้งหลายก็ยอมรับไม่ได้ผลที่สุดก็เลย ออกไปทางโซเชียลออกไปทาง YouTube พวกใครได้ยินโอ้ใช้เงิน ดูแลพระสงฆ์ พอปีนั้นมันครูบาอาจารย์เข้าไปแต่ละองค์ก็มีความจำเป็นทั้งนั้น แต่องค์หนึ่งที่ ที่อาการหนัก แต่อายุยังหนุ่มจะเป็นครูบาอาจารย์เพียงสามสิบพรรษา เขาก็เลยทุ่มไปทั้งสามล้านมาองค์เดียวนะองค์นั้นแพงมาก มันก็ได้ได้ใช้เงินมากนะ แต่คณะกรรมการก็ จุกเหมือนกันนะ แต่ว่าพอโซเชียลออกไปเขาก็ถามเข้ามา ทางมหาวิทยาลัยเป็นยังไงได้ใช้ทางคณะกรรมการก็ยืนยันใช่ได้ใช้จริงเป็นเรื่องจริงว่าได้ใช้พระ เป็นมะเร็งเยอะเลยแต่ก็ได้ได้ใช้ยาตัวนี้ยาแพง แต่นั้นก็ต่างเขาก็ต่างโอนเข้ามาเลย พอได้ยินไปที่ไหนเขาก็โอนเข้ามา โอ้เปลี่ยนหนังสือตั้งหลายเปลี่ยนสมุดตั้งหลายเล่มเหมือนกันนะ ผลในสุด เกือบได้เงินรวมกันแล้วเกือบยี่สิบกว่าล้านนะ ทั้งที่เป็น มันเป็นผลเสียแต่ว่าพอข่าวกระจายออกไปก็ได้ คนโอนเข้ามาได้ยี่สิบกว่าล้าน ก็ได้อู้ฟู่ขึ้นมาก็เลยเอาข้อมูลนิธิทั้งหมดนั่นแหละปัจจัยที่พูดให้ฟังเพราะนั้น ปัจจัยส่วนนี้ก็ได้มันจึงได้ร้อยกว่าล้านนะ นี่แหละอันนี้ก็คือหลวงพ่อพูดให้ฟังไม่ใช่เงินของใครเป็นเงินมูลนิธิเพื่อดูแลสงฆ์อาพาธ และแม่ชีด้วยนะควบคุมถึงแม่ชีด้วยแล้วก็สามเณรด้วย แล้วก็ชาวพระต่างชาติด้วย ถ้าจะเป็นพระชาติใดก็ตามที่มาเจ็บป่วยในประเทศไทย เป็นผู้พระพุทธศาสนาเนี่ยก็ต้องดูแลตามอัตภาพที่เราจะช่วยเหลือได้ แต่เมื่อวานเมื่อไปประชุมเมื่อวันที่ สิบเก้าที่ผ่านมา สมเด็จสังฆราชสังฆราชลาวนะประเทศลาวเพื่อนบ้านของเรานะ ท่านก็มาป่วยอาพาธ อยู่ที่โรงพยาบาลศรีนครินทร์อันนี้ก็ ทางคณะกรรมการก็ขออนุมัติ ถวายท่านใช้จ่ายเกี่ยวกับการเจ็บป่วยของท่าน คณะกรรมการก็ถามกันว่าจะใช้ประมาณเท่าไหร่โดยประมาณ ไม่น่าจะเกินหกหมื่น แต่ขอขอขอประมาณนี้ก่อนเออเอาอนุมัติ นี่แหละอันนี้ก็คือมูลนิธิ เพราะสมเด็จท่านเขาอายุมากแล้วตั้งแปดสิบกว่านะ นี่แหละ คือจะตุปัจจัยที่พวกเราทำบุญไปเกี่ยวกับมูลนิธิเนี่ยกันมันเกิดประโยชน์ต่อพระสงฆ์ ไปเมื่อวานวันก่อนโอ้หลายองค์ ผู้เจ้าข้อก็มีพระ รุ่นน้องของหลวงพ่อ เกี่ยวกับเป็นไต จะรอดหรือไม่รอดก็ยังลูกผีลูกคนอีกเหมือนกันไปเห็นเขาจะไม่ให้ไม่ให้เข้าเฝ้านะไม่ให้เข้าใกล้ หมอกันมาลุมมาตุ่มมาตุ่มมาลุมมาลุมมาตุ่มอยู่ อาการหนักนะ แล้วก็หลวงปู่มาจากยโสธร อายุพรรษาก็ห้าหกสิบพรรษานี่แหละ สรุปแล้วก็คือโรงพยาบาลศรีนครินทร์ตึกสงฆ์อาพาธ รู้สึกว่ารองรับ พระสงฆ์ครูบาอาจารย์ ได้ดี แต่ถึงยังไงก็ประทัง ประทังประทัง ที่หลวงพ่อเคยพูดนั่นแหละ พญามัจจุราช ส่งทหารมาเขย่า ทหารชราพยาธิ ชราคือความแก่พยาธิคือความเจ็บป่วย เข้ามาเขย่า ร่างกาย พญาจิตรราช ที่เป็นเจ้าของครองเมืองกายนครเนี่ย ส่งพญาโอสถ ส่งพญาเภสัช ออกไปต่อต้านออกไปสู้ ถ้าว่า ชนะ พอชนะได้เนี่ยพญาจิตรราชก็ยิ้มแย้มแจ่มใสแต่ พอชนะ ทหารพญา ชลาชลาพญาพยาธินะ ชลา และก็พยาธินะ ชลาคือความแก่พยาธิคือความเจ็บป่วย แต่พญามัจจุราชเนี่ยไม่ลดละความพยายาม ทำปากขมุบขมิบหนวดขยุบขยิบอยู่งั้นเถอะเอาละเมื่อเผลอเมื่อไรข้าจะจัดการนะพญามัจจุราช ไม่ลดละนะ เออผลที่สุดก็ตีเมืองอีก พญาจิตรราชก็สู้อีก สู้ไปสู้มานะพญาจิตรราชไม่มีใครชนะนะที่ผ่านผ่านมาตั้งแต่สร้างโลกมาเนี่ย พ่ายแพ้พญามัจจุราชทั้งนั้น พญามัจจุราชชนะ ผลในสุดพญามัจจุราชโดดมาเอียง เหยียบคอ กายนครแตกกระจุยเลย พญาจิตรราชเพ่นแนบเลย หนีออกจากกายนคร นี่แหละตอนที่ออก ทัพแตกนี่แหละกายนครแตกนี่นะ ถ้าพญาจิตรราชนะไม่ได้เตรียมไม่ได้เตรียมพร้อมนะ ไม่ได้เตรียมทรัพย์สมบัติไว้ติดตัวนะ พญามัจจุราชเนี่ยออกจากกายนครแบบโง่เง่าเต่าตุนนะ เพราะขณะที่ครองกายนครก็อยู่ด้วยความสนุกสนานเพลิดเพลินเฮฮา ไม่ได้คิดได้อ่านอะไรมีแต่มัวเมาไปเป็นวันๆไป แต่พอพญามัจจุราชเข้ามาตีเมืองเท่านั้น พญาจิตรราชเปิดแหนบเลย หางจุกตูดนะถ้าเป็นหมานะ วิ่งหนีแหนบเลย กายนครแตกนะ พญามัจจุราชครองเบ็ดเสร็จ พญาจิตรราชก็เปิดแหนบไปสร้างนครใหม่ แต่ตัวเองไม่ได้เตรียมทรัพย์สมบัติไม่ได้วางแผนเอาไว้นะ แต่หากว่าผู้ใดได้วางแผนเอาไว้พญาจิตรราชได้วางแผนนะ ถ้าว่าเราชนะเราก็ไม่เป็นไรถ้าเราแพ้เมื่อไหร่ เราจะได้ใช้ทุนทรัพย์ตัวก้อนไหน แต่เมื่อเราแพ้เนี่ย ถ้าพยายามจิตรราชฉลาดนะก็ต้องวางแผนล่วงหน้า เพื่อเอาทุนทรัพย์ ไปไว้เก็บไว้ที่ปลอดภัย นี่แหละ อันนี้ก็ พวกเราท่านทั้งหลายอันนี้อุปมาอุปไมยให้กับพวกเรา กายนครคืออะไรคือร่างกาย พญาจิตราชคือจิตใจตัวผู้รู้ความรู้สึกนึกคิดนั่นนะพญาจิตราชนะ ถ้าออกจากร่างกายแล้วถ้าว่าไม่ได้จิตใจดวงนั้นไม่มีบุญ ต้องไปเกิดเป็น ช้างม้าวัวควายหมูหมาเป็ดไก่ เป็นสัตว์ที่เดรัจฉานลิงข้างบางชนีเกิดได้ทั้งนั้นเพราะอะไรเพราะวิญญาณไม่มีบุญ ถ้าวิญญาณดวงนั้นมีบุญ ตอนนี้ออกจากกายนครมีเพชรนิลจินดามีบัตร เอ ที เอ็ม มีครบหมดทุกอย่าง ที่เราไปเตรียมไว้แล้วจากเมืองนอกเพราะเมืองผีเนี่ยมัน ไม่มีคดไม่มีโกงกันเลยไม่เหมือนเมืองมนุษย์นะ เมืองมนุษย์ไปฝากไว้กับใครเนี่ยเอาไปก็ไปเบียดไปบังกันไปคดไปโกงกัน แต่เมืองผีเนี่ยไม่ได้คดโกงกันไม่ได้ ของใครของเรา ขอกันกินไม่ได้อีกไม่ได้อีกต่างหาก เป็นของใครของเราแท้ๆเลยเป็นสมบัติของตัวเอง เพราะนั้นสมบัติที่เราเอาไปไว้ในต่างประเทศเอาไว้ใน ภพภูมิใด เมื่อเรา แตกทะลุผู้พ่ายจากพ่ายทัพไปพ่ายแพ้ไปเนี่ย เราก็ได้ใช้ทุนทรัพย์ก้อนนั้นล่ะ ที่เราสะสมไว้ เราก็ จะใช้อะไรใช้ได้เพราะคนมีทุนทรัพย์ เพราะนั้นขอให้พวกเราท่านทั้งหลาย อย่าตั้งอยู่ในความประมาทในจุดนี้นะตายแล้วไม่สูญในหลักของพุทธศาสนา ตายแล้วเกิดอีกแน่นอนเพราะนั้นขอให้พวกเราสั่งสมบุญกุศล เข้าสู่จิตสู่ใจนะ แต่กายนครของพวกเราแต่ละท่านเนี่ยแตกแน่นอนอีกสักวันหนึ่งข้างหน้าไม่รู้วันไหนละ ให้คิดไว้ในใจเสมอ เมื่อกายนครแตกไปแล้ว ทุนทรัพย์ของเราเป็นที่อุ่นใจหรือยังเราได้เตรียมพร้อมไว้หรือยัง ได้สร้างบุญสร้างกุศลไว้หรือยังสร้างบุญกุศลคำนี้ก็คือรักษาศีลรักษาศีลห้ารักษาศีลอุโบสถ ไหว้พระสวดมนต์ เป็นคนดี เป็นคนเคารพวัยวุฒิคุณวุฒิรู้จักคุณบิดามารดา ครูอุปัชฌาย์อาจารย์ ผู้มีพระคุณทั้งหลาย จากนั้นก็เกื้อกูลหนุน ไม่ทำตนให้เป็นคนชั่วให้เป็นคนดี คิดดีทำดีพูดดี นี่แหละ เพียงแค่นี้ก็ เป็นสมบัติเข้าสู่จิตใจละ ออกจากร่างนี้ไปก็นั่นนะ แปลว่ามีสมบัติติดใจดวงนั้นไปสู่สัมปรายิกภพนะ วันนี้หลวงพ่อให้แนวความคิดอีกแนวหนึ่งตอนนี้ไปพระสงฆ์อนุโมทนาให้พรรับพรนะทีนี้นะ สัพพะโรคาวินิมุตโต
สัพพสันตาประวัจิโต
สัพพะเว รามติกันโต นิ มุโต จตุวังภาวาสะ พิ ติโย วิวัชชันตุสัพพะโร โค วินัสตุมา เต ภาวะ วันตรายโย สุขี ทิ กายุโก ภาวะอภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัต
ตารโอ
ธรรมาวัฏฐานติอายุวันโน สุขัง ภาลารัตนตยานุภาเวนัง
รัตนัตยเตชะสา
โลกาโลกาพยาเวลาโสกาสตุจุปัทวา อาเนกาอันตรายาปิวินัสสันตุอาเสสโต สายาสิทธิธนังลาภังโสทิภาคยังสุขังบลัง สิริอายุจวันโนจาโภคังวุฒิจยสวา สัตวัสสาจายุจาชีวสิทธิภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตา สัมมาพุทธานุภาเวนะสดาโสทิภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตา สัมปสังฆา
นุภาเวนะ
สดาโสทีภวันตุเต ภาวะตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตา สัมปสังฆานุภาเวนะสดาโสที ภาวันตุเต
ท่านสามารถติดตามรับฟัง พระธรรมเทศนา ของหลวงพ่ออินทวายสันตุสโก ผ่านทาง เฟซบุ๊ก และ YouTube นอกจากนี้ท่านยังสามารถดาวน์โหลดและรับฟัง พระธรรมเทศนาของหลวงตามหาบัวญาณสัมปันโน หลวงพ่อสิงห์ทองธรรมวโร หลวงปู่ล่าเขมะปัตโต และหลวงพ่ออินทวายสันตุสโก โดยการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันชื่อหลวงพ่ออินทวายสันตุสโก ได้ทั้งระบบ iOS และ Android สุดสูสังละพะเตปัญญัง ตั้งใจฟังด้วยดี ย่อมมีปัญญา